วิธีนำรูปภาพมาตัดต่อทำคลิปซ้อนกันแบบนี้ทำยังไง เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในคลิปนี้นะคะ เทคนิคนี้ได้มาจากหนังสือเล่มนี้เลยค่ะใครอยากเรียนตัดต่อด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ใส่หนังสือเล่มนี้ไปได้เลยนะคะ เรียนง่ายเข้าใจง่ายไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้เรานำพื้นหลังที่เราต้องการเข้ามาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนหาคำสั่งภาพซ้อนค่ะ และไปที่คำว่าเพิ่ม overlay ค่ะ และให้เราเลือกรูปภาพนางแบบที่เราต้องการเข้ามาได้เลยค่ะ กดเลือกและกดเพิ่มได้เลยนะคะ เมื่อเราได้รูปนางแบบแบบนี้แล้วนะเราเลื่อนหาคำสั่งลบ BG ออกค่ะ แล้วให้เราไปที่คำว่าลบอัตโนมัติตรงนี้นะคะ ลบเลย เสร็จแล้วขยายขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ จัดวางในที่ที่เราต้องการแบบนี้ และเราไปที่คำว่า stroke ตรงนี้นะคะ แล้วให้เราไปเลือกรอยประที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราจะเลือกเป็นรอยประอันนี้นะ ปรับขนาดนะคะขอบได้เลยตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วเลือกสีตามที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ แต่เราจะเลือกใส่สีขาวแบบนี้นะ แล้วเก็บเครื่องมือค่ะ ไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ กดย้อนกลับนะคะ แล้วเลื่อนหาคำสั่งค่าความทึบแสงอันนี้นะ แล้วลดค่าความทึบแสงลงมาแบบนี้เลย ไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ แล้วทำการคัดลอกมาแบบนี้นะคะ เมื่อเราคัดลอกมาแบบนี้ให้เราเลื่อนไปที่คำสั่งค่าความทึบแสงอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วปรับค่าความทึบแสงขึ้นให้แบบเข้มแบบนี้นะ ไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ เลื่อนนะคะ เลื่อนรูปที่เราคัดลอกมา มาทับเป็นอีก layer หนึ่งค่ะ แล้วคลิกไปที่ที่เราคัดลอกมานะ แล้วให้เราย่อลงค่ะ ย่อลงแบบนี้นะ ย่อลงแบบนี้เลย หลังจากนั้นให้เราไปใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมตามที่เราชอบได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้คลิปวิดีโอแบบนี้เลย ถ้าชอบเรื่องการตัดต่อสร้างตัวตนสร้างรายได้ ให้ AI ทำคลิปให้ติดตามแม่กบเอาไว้นะคะ